ไม่ค่ะรถมอเตอร์ไซค์ไป่วะนี่อย่ากินยำบองบองเนี่ยเอาได้เฮ้ยงานพอมาแล้วทอดได้เฮ้ย

อันนี้มันตอนนีโน้อยท้ออโมน้อ้น่นีไลฟ์สดอยู่บันนีะบอถ่ายคลิปลินเออมนถ่ายอไม่ค่าอะเออเออสมัสวยแต่กล้องนะกล้องสวยกล้องสวยคนก็สวย YouTube y o u t u กเบ้ ตกถ้ามีปลารารอดเนี่ยเดียกกำลังไปซื้อสำสแลวนะเนี่ยเด็กมวหมดยาแล้วนะฐานะขวบเก่จดมดเมื่อคืนนี่อันพ่อเอจ้าจว่ะพ่อเจ้าว่าลูกขอยนันพี่ตจน้ในน้อยนันปะ่ะไอยป่ะพ่อุื่อซารีดูดูนะน้าป่ะเจ๊เคแบไทายาษาโซกัาคนสวางทำดีตัวในน,น้อยนะ่ะ พ้อสวัค์เน้องะต่อปข้อสวรรค์ต้นไหนน้องห่เยว่ะ เอาถูกเนะยังบอดิสุดีกันนะกป่ไหบ, <c oughs> บอกละมดิส้นดีกันนะนะ <c oughs> นเเ,เลยหตุเรื่องอะจ๊ะรอกันคลละห้องดิ๊พ <c oughs> ลหลออเลย พอดีอุ่นน่ะเขาเหายเธอไม่เขาโพสทิตกดูเขาก็เลยบอกเขาเต็มเลยแล้วมันก็จะพากไปเวลามันก็สิค่อยๆคาร์ดคนอยู่ใกล้ๆเฮาใครดีกับเฮาเดี๋ยวแต่คนชั่วๆแล้วเธามันคนชั่วอ่ะเธอประชุมก็ค้าพวกมนนี่น่ะ ยายนะคือบอกนเฮยมานี่แ่มบอซื้อแล้วนะลุก้ากได้เลยแก่มเนหวเราได้หมดข้านะนะหมดเนแว่มแม่โอ้สวยหนึ่งอัลัเียเหลืองเจวัน เยาวันเยาวันดีดบอกเลยมึงกินไปกูไทยีนะนแหไรข่าวตอนนี้แหละมันสิได้เซนเซอร์นักกนะีนาวนนาอากาศแบบนี้